สวัสดีค่ะ Good morning Tense กาลนะคะ ขั้นต้นก็จะมีสามกาลใหญ่ ๆ ด้วยกัน ได้แก่ present tense ปัจจุบันกาลนะคะ past tense อดีตกาล future tense อนาคตกาล และกาลทั้งสามนั้นยังแบ่งย่อยออกไปอีกนะคะ เป็น tense ละสามกาล รวมเป็น สิบสอง กาลด้วยกันนะคะ tense กาลที่หนึ่ง present indefinite tense นะคะ หรือ present simple tense ปัจจุบันกาลปกตินะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็น สาม กาลนะคะ ได้แก่ continuous tense นะคะ present continuous tense ปัจจุบันกาลกำลังกระทำอยู่ present perfect tense ปัจจุบันกาลสมบูรณ์ present perfect continuous tense ปัจจุบันกาลสมบูรณ์กำลังกระทำอยู่ กาลที่สอง past indefinite tense หรือว่า past simple tense นะคะอดีตกาลปกติ ก็จะแบ่งออกมาสามกาลเหมือนกันนะคะ ได้แก่ past continuous tense อดีตกาลกำลังกระทำอยู่ past perfect tense อดีตกาลสมบูรณ์ past perfect continuous tense อดีตกาลสมบูรณ์กำลังกระทำอยู่ กาลที่สามนะคะ future indefinite tense หรือว่า future simple tense อนาคตกาลปกตินะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็น สาม กาลก็คือ future continuous tense อนาคตกาลกำลังกระทำอยู่ future perfect tense อนาคตกาลสมบูรณ์ future perfect continuous tense อนาคตกาลสมบูรณ์กำลังกระทำอยู่ ข้อสังเกตนะคะ verb ที่ไม่ใช้ใน present continuous tense นะคะ ได้แก่ หนึ่ง verb ที่เกี่ยวกับความรู้สึก ได้แก่ see นะคะ hear smell touch notice recognize verb ที่เกี่ยวกับอารมณ์นะคะ ได้แก่ wish want desire love adore like hate dislike forgive verb ที่เกี่ยวกับความคิดก็ได้แก่ think feel mean realize นะคะ understand touch ค่ะ know นะคะ suppose believe reckon ค่ะ remember forget expect สวัสดีค่ะ Good morning.